ดิฉันยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเดินด้วยกันนำพาสันติณด่านพรมแดนแม่สอดแห่งนี้ งานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวกิจกรรมโครงการเดินด้วยกันนำพาสันติของคณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลก โดยพระสุธรรม ฐิตธมโม ร่วมกับตัวแทนผู้นำศาสนา 4 ศาสนาในประเทศไทย อันได้แก่ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกข์ และศาสนาฮินดู จัดให้มีการเดินธุดงค์เพื่อสันติภาพจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ระยะทางประมาณ 800 กิโลเมตร และจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาไปถึงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ระยะทางประมาณ 3,200 กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งสองเส้นทางเนี่ยประมาณทั้งสิ้น 4,000 กิโลเมตร นั่นเองค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการเดินด้วยกันนำพาสันติอย่างเป็นทางการ ในวันนี้ทุกท่านคงทราบดีว่าเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เป็นวันที่พวกเราทุกคนในประเทศไทยเสียใจเป็นที่สุด ซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ปรมนาถบพิตรซึ่งพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมใจของพวกเราคนไทยทั้งชาติ และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่าน ยืนสงบนิ่งพร้อมกัน1 นาที เพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านกราบนิมนต์และเรียนเชิญค่ะดิฉันขออนุญาตกลับเข้าสู่พิธีการนะคะ เชิญนั่งค่ะ ลำดับแรกขอเรียนเชิญประธานในพิธี ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรี นครแม่สอด กล่าวต้อนรับคณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลก และตัวแทนผู้นำศาสนา และกล่าวเปิดงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบนมัสการ พระโพธินันมุนี พระสุธรรม ฐิตธมมโน ตัวแทนผู้นำศาสนาคริสต์ อิสลามซิกข์ฮินดู และ สาธารณชนทุกท่าน กระผมเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด รู้สึกยินดีและก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการการเดินด้วยกัน นำพาสันติที่เป็นการเดินเพื่อสันติภาพในวันนี้ และยินดีต้อนรับทุกท่านในนามของคนแม่สอดจังหวัดตาก เมืองแม่สอดเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศ เมืองแม่สอดเป็นพื้นที่สำคัญ ของเส้นทางอาเซียน ซึ่งหมายถึง เป็นเส้นทางที่ คนไทย ที่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิกข์ ฮินดู แล้วก็คนจีนที่จะ ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางผ่านที่สำคัญ บริเวณ อำเภอแม่สอด ตำบลท่าสายลวดถือว่าเป็น จุดสำคัญ ในการกระจาย ความเจริญรวมถึง การพัฒนาในทุกด้าน รวมทั้ง การอยู่กันอย่างเป็นหมู่เหล่า เป็นพหุสังคมชุมชนที่สำคัญ ก่อนถึงแม่สอด ก่อนถึง ประเทศเมียนมา เรามีเส้นทางไปถึงประเทศอินเดีย ซึ่งหมายถึงว่าที่อำเภอแม่สอดท่าชะลวดแม่สอดแห่งนี้ จะเป็นประตูสำคัญในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้า การพัฒนาส่งเสริมในทุกด้าน รวมทั้งการรวมกัน ในทุกศาสนาเป็นพี่น้องกัน วันนี้โครงการ เดินด้วยกันนำพาสันติได้ใช้เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางเปิดผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เราต่อไปอีกไม่นาน ประเทศอินเดียโดยเฉพาะคนอินเดียจะเข้ามาในพื้นที่แม่สอด รวมทั้งคนจีน คนเมียนมา คนมอญ ทุกชาติครับจะใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางผ่าน ซึ่งถือว่า เป็นเส้นทางเป็นแม่น้ำเป็นทะเล ที่จะสู่ออกไปยัง กรุงเทพมหานครหรือข้ามฝั่งไปยัง มุกดาหารไปประเทศลาว การเดิน เพื่อนำพาสันติถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างที่พวกเราได้ทราบกันดีแล้วว่า ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้ จะต้องเดินไปด้วยกัน เทศบาลตำบลแม่สอด เทศบาลนครแม่สอด เทศบาลตำบลท่าเสรวด ข้าราชการทุกคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านอำเภอแม่สอด นะครับ รวมทั้งองค์กรท้องถิ่น แล้วก็เพื่อนข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นศุลกากรตม.และพี่น้องในพื้นที่ ได้มาร่วมกันผลักดัน ให้กำลังใจ ในโครงการเดินสันติเพื่อนำพา ให้ เกิดความสันติ ไปทั่วโลก เส้นทางนี้จะเปิดเป็นเส้นทางสำคัญของโลกในอนาคตต่อไป คนพันกว่าล้านคน จะหลั่งไหลเข้ามาผ่านเส้นทางนี้เข้าสู่ประเทศไทย ผมหวังว่า โครงการ และกิจกรรมในการนำพาสันติในการเดินธุดงค์ หรือการเดิน เพื่อสู่ความเป็น สันติภาพ จะเกิดขึ้นและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อคนทั่วโลก อยากจะเรียนว่า พื้นที่ของอำเภอแม่สอด ต่อไปจะเป็นพื้นที่สำคัญ เป็นจุดรวมเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เฉพาะการค้าเพียงอย่างเดียว จะเป็นศูนย์กลางรวมของศาสนา ซึ่งวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่5ศาสนาเท่านั้นที่ผมดูมีทั้งจีนด้วยที่เข้ามานะครับ ไทย นะฮินดูซิก ซึ่งเป็นศูนย์รวมและวันนี้ลูกหลานของพวกท่านอยู่ที่แม่สอดแล้วนะครับก็เราจะเดินไปด้วยกันเพื่อให้ ศาสนานำค้ำชูถึงความเจริญและความผาสุกของทุกประเทศในอาเซียนรวมทั้งประเทศไทยและคนแม่สอดอยู่กันอย่างเป็น ฉันมิตรพี่น้องกันนะครับ ขอให้โครงการและกิจกรรมในวันนี้ บรรลุวัตถุประสงค์และประกาศกล้องไปยัง อาเซียนไปยังโลกว่า นี่คือจุดสำคัญผ่านแดน ที่จะทำให้เป็นเส้นทางที่สำคัญด้านศาสนาอีกทางหนึ่ง แม่สอดจะเป็นศูนย์กลางศาสนา อีกไม่นานนะครับ เราก็ตั้งใจว่า จะให้ ลูกหลานของชาวพุทธคริสต์อิสลามหรือ ทุกศาสนามาอยู่ณที่อำเภอแม่สอดแห่งนี้ อย่างมีความสุขความเจริญตลอดไป ผมขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และสร้างความสมัครสมานสามัคคี สันติภาพร่วมกัน ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบคุณ ส่วนราชการทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการจังหวัดตาก ท่านนายอำเภอแม่สอดองค์กรปกครองท้องถิ่น ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวดและคณะ ประกอบคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดพร้อมข้าราชการ พี่น้องชาวตาก ที่ได้มาร่วมดำเนินการกิจกรรมโครงการในวันนี้ ขอให้การดำเนินการในวันนี้ ได้ดำเนินการเรียบร้อย เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในทุกประการเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุด ทุกประการเพื่อชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์นำพาสันติณโอกาสนี้ครับ
ขอขอบพระคุณประธานในพิธีดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระอาจารย์สุธรรมทิตธรรมโมประธานคณะพระสงฆ์พระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกกล่าวขอบคุณนายกเทศมนตรี นครแม่สอดหัวหน้าส่วนราชการและกล่าวถึงความเป็นมาของการ โครงการกิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอกราบถวายความเคารพ ท่านเจ้าคุณจิ๋วพระอาจารย์ ธงชัย และก็ ผู้นำศาสนาทุกศาสนาทั้ง คุณพ่อบาทหลวงศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดูและศาสนาซิกข์ แล้วก็ขอเจริญพร ญาติโยมผู้มีจิตสันติทุกๆท่านทุกศาสนิกชน เรามารวมกันที่นี่ แม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติ และก็ให้แก่โลกของเรา สันติภาพนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่ เพราะว่าสันติภาพนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นได้มีความผาสุกและได้มีความ อยู่ดีกินดีร่วมกันได้ ถ้าแผ่นดินนั้นไม่มีสันติภาพ มีแต่สิ่งที่รบกวนความสงบสุข หรือที่เราเรียกกันว่าวิกฤตนั้น ทุกชีวิตก็จะลำบากยากแค้น รวมไปทั้งอาจจะนำไปถึงการที่มีความรุนแรงต่อกัน ก็จะทำให้การดำรงชีวิตนั้นไม่สามารถที่จะมีความสงบสุขได้ เพราะฉะนั้นมีแต่สันติภาพเท่านั้น ที่จะค้ำจุนโลกของเรา ซึ่ง ทั้งทุกศาสนานะครับ ก็ได้สอนให้พวกเรานั้น ช่วยกันดูแลให้มีสันติภาพเกิดขึ้น ทั้งศาสนาพุทธ ก็มีหลักในการที่จะสอนให้ทุกคนนั้นมีจิตที่มีเมตตาต่อกัน ศาสนาคริสต์นะครับ ก็ได้สอนว่าให้เรามอบสันติสุขแก่กัน ศาสนาอิสลามก็เช่นกันนะครับ ก็สอนว่าให้เราเนี่ยได้มีสันติสุขแก่กันและกัน รวมทั้งศาสนาฮินดูและก็ศาสนาซิกข์ ล้วนก็สอนให้เราเนี่ยมีสันติภาพและสันติสุขซึ่งกันและกัน ซึ่ง คณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกนั้นได้ เริ่มเดินเพื่อสันติภาพโดยยึดถือปณิธานของหลวงพ่อพุทธทาส ที่ตั้งปณิธานไว้3ประการก็คือ 1ก็คือว่า ให้ ทุกศาสนิกชนนั้นได้เข้าถึงและก็ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนาของตนเองอย่างแท้จริง เพราะทุกศาสนานั้นสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ถ้าทุกศาสนิกชนนั้นได้ปฏิบัติตามหลักธรรม คำสอนของแต่ละศาสนา ก็จะสามารถที่จะประพฤติตนเป็นคนดี ให้สังคมมีความอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้ ปณิธานข้อที่2ก็คือว่าให้ทุกศาสนิกชนนั้นทำความเข้าใจและทำความร่วมมือกันระหว่างศาสนา เพราะว่าถ้าเรา ต่างที่จะยึดถือในศาสนาของตนเองแล้วก็ไม่เคารพศาสนาอื่นนั้น ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องทำความเข้าใจและทำความร่วมมือกันระหว่าง ทุกศาสนาเพื่อที่จะสร้าง สันติสุขสร้างความดีให้กับโลกของเรา ประการที่3ก็คือว่าให้ทุกศาสนิกชนนั้นได้เจริญจิตใจ แล้วก็ออกมาจากวัตถุนิยม ก็คือว่าให้มีความสุขกับการที่จิตของเรานั้นได้ยึดมั่นใน หลักธรรมของแต่ละศาสนาไม่ไป วิ่งตามวัตถุ ไม่ไปเห็นกับการที่ว่าจะต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ถึงจะมีความสุขแต่จริงๆแล้วก็คือว่าให้ยึดมั่นว่าถ้าเราเจริญที่จิตใจของเราเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ ซึ่งก็คณะ พระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกก็ได้ยึดมั่นในปฏิฐานของหลวงพ่อพุทธทาสในการที่จะสร้างสันติภาพร่วมกันระหว่างทุกศาสนาซึ่งก็ได้เริ่มเดินจาก ประเทศไทยออกไปทาง ทิศตะวันออกนะครับไปออกไปทาง จังหวัดมุกดาหารเข้าไปประเทศลาว ไปออกที่ด่านลาวบาวแล้วก็ไปสุดทะเลที่ประเทศเวียดนามที่เมืองดองฮา หลังจากนั้นก็ได้บิน ข้ามทะเลไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็เริ่มเดินจาก เมืองซานตาโมนิกา ริมฝั่งทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก เดินไปจนสุด ทะเลที่นครนิวยอร์กนะครับสุดมหาสมุทรแอตแลนติกที่นั่น และเมื่อปีที่ผ่านมาก็ณจุดนี้นะครับก็คณะพระธุดงค์ก็ได้เริ่มเดินเพื่อสันติภาพจากเทศบาลแม่สอดณจากชายแดนตรงจุดนี้เข้าไปยังประเทศเมียนมาประเทศอินเดีย ปากีสถานนะครับแล้วก็ไปจนถึงตุรกี ตามกำหนดการเดิมถ้าปีนี้ไม่มีโควิดนะครับจะต้องเริ่มเดินต่อจากตุรกีไปสุดทะเลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ จะเป็นเส้นทางที่เดินเพื่อสันติภาพรอบโลก 21,000 กิโลเมตร แต่เมื่อประสบปัญหาโควิดทำให้การเดินทางไม่สะดวกนะครับ เราก็ได้มาประชุมหารือกันระหว่าง 5 ศาสนาหลักว่า เราได้ เดินเพื่อสันติภาพให้หลายๆประเทศให้กับโลกมาแล้วแต่ประเทศของเราก็ยังคงประสบปัญหาวิกฤตอยู่เหมือนกันยังมีปัญหาสิ่งที่ไม่รบกวนสิ่งที่รบกวนความสงบสุขอยู่เพราะฉะนั้นก็มีความเห็นร่วมกันว่าเราก็น่าจะเดินเพื่อสันติภาพให้แก่ประเทศไทยของเรา ก็จึงเป็นที่มาของโครงการเดินด้วยกันนำพาสันติ ทั้งนี้ โครงการเดินด้วยกันนำพาสันติ ก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะ เดินด้วยกันเพื่อที่จะสร้างสันติภาพ สร้างความสงบสุขสร้างสันติสุขให้แก่ประเทศไทยของเรา แล้วก็เดินเพื่อที่จะ เจริญเมตตานำความรักความเมตตาความปรารถนาดีมอบให้แก่ ทุกๆคนทุกศาสนิกชนในแผ่นดิน แล้วก็เดินเจริญศีลธรรมนะครับ เพื่อที่จะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมีศีลธรรมด้วยการที่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ต่างกัน ทุกวันนี้ที่เรามีความทุกข์ก็เพราะว่าเรามีความโกรธกันเรามีความเกลียดกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โกรธใครนะครับ เราไม่เกลียดใคร เราไม่ว่าร้ายใคร เราอยู่กันด้วยความที่มีความรู้สึก มีความรักความเมตตาต่อกัน เราก็จะไม่มีความทุกข์ เมื่อเราไม่มีความทุกข์ เราก็สามารถที่จะ ส่งเมตตานั้นให้กับคนในครอบครัว ให้ทุกคนในครอบครัวนั้นมีความสุขได้ เมื่อทุกครอบครัวมีความสุข ก็จะส่งความเมตตาให้แก่ทุกสังคม ให้แก่ทุกหน่วยงานนะครับ มีความสุขร่วมกันได้ และท้ายที่สุดก็จะสามารถที่จะส่งความรักความเมตตาให้แก่ประเทศของเรามีความสุข มีความสงบสันติสุขเกิดขึ้นได้ และนี่ก็คือภารกิจที่ ผู้นำทั้ง 5 ศาสนาได้หารือร่วมกันว่าเราจะร่วมกันสร้างสันติสุขให้กับแผ่นดินไทยของเราด้วยการเดินด้วยกันนำพาสันติตามโครงการนี้ ซึ่งก็ต้อง ขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศมนตรีแม่สอด ท่าน ผู้บริหาร ข้าราชการ ของ ทั้งเทศบาลนครแม่สอด เทศบาล แม่สายลวด แล้วก็ พี่น้องข้าราชการทุกหน่วยงานในจังหวัดตาก แล้วก็ขอ เจริญพรให้ พี่น้องทุกศาสนิกชนนั้นครับ ที่ได้มาร่วมโครงการนั้นขอขอบคุณที่ได้มาร่วมกันเป็น สิ่งเล็กๆในการที่จะ สร้างสันติภาพให้กับโลกของเรา ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกศาสนิกชนนั้น มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีสันติสุขร่วมกันทุกๆคน ขอให้ความสงบสุขนั้นมีแก่ทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สุธรรม ฐิตธมฺโม ประธานคณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญบาทหลวงดร.รังสิพลเปลี่ยนพันธ์ตัวแทนศาสนาคริสต์อ่านสารสันติภาพจากเอกอัครพระสัมมณทูตตัวผู้แทนสมเด็จพระสันตะปาปาประจำประเทศไทยค่ะ
ขอกล่าวสวัสดีท่าน นายกเทศมนตรีนะพระอาจารย์จิ๋วนะพระทรงธรรมแล้วก็พระสุธรรม แล้วก็พี่น้องผู้นำทั้ง5ศาสนา6ศาสนาแล้วก็ข้าราชการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมโครงการกับพระสุธรรม ก็วันนี้ผมได้รับมอบหมายจาก ท่านพระสังฆราชนะครับบิชอปนะให้มาเป็นตัวแทน สำหรับกิจกรรมการเดินด้วยกันในวันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องสำหรับทางศาสนาคริสต์โดยท่าน สมณทูต อาร์คบิชอปพรชางอินนำเป็น อัครสมณทูตรัฐวาติกัน ผู้แทนสมเด็จพระสันตะปาปาประจำประเทศไทย ท่านได้กล่าวเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่สถานเอกอัครราชทูตวาติกันประจำประเทศไทยที่กรุงเทพ พระสุธรรมนทีทอง ผู้นำกลุ่มเดินด้วยกันนำพาสันติ บรรดาพระภิกษุ บรรดาผู้แทนจาก พระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาซิกข์ ข้าพเจ้าในนามของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และเจ้าหน้าที่ทุกคนมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านทั้งหลาย ณสถานเอกอัครสมณทูตแห่งนี้ อันเป็นเสมือนบ้านของสมเด็จพระสันตะปาปา ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระสุธรรม ได้ดำริการทำกิจกรรมเดินด้วยกันนำพาสันติ เพื่อสนองต่อแนวคิดของท่านพระพุทธทาส ผู้ที่ได้สอนอยู่เสมอว่า พวกเราทั้งหลายสามารถเข้าถึงหัวใจของคำสอนแห่งศาสนาของตน ด้วยการที่ยังไว้ซึ่งความเคารพต่อศาสนิกชนของศาสนาอื่น และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อันเป็นการเชื้อเชิญให้ดำรงอยู่ด้วยกัน อย่างสันติ เฉกเช่นพี่น้องชายหญิง อีกทั้งเคารพต่อหลักคำสอนทางศาสนาของคนอื่น ด้วยแนวคิดดังกล่าว นอกจากจะทำให้พระภิกษุจำนวน 13 รูปได้เดินเพื่อสันติภาพจากประเทศไทยสู่ฝรั่งเศส เป็นระยะทางกว่า 9,000 กิโลเมตร โดยไปถึงปากีสถาน เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา ยังส่งเสริมให้พระสุธรรมเดินแบบส่วนตัวในทำนองเดียวกัน เป็นระยะทางกว่า 5,000 กิโลเมตร จากซานตามอนิกา รัฐแคลิฟอร์เนีย จนถึงนิวยอร์ก ที่ได้ใช้เวลามากกว่า 121 วันในปีที่ผ่านมา และในประเทศไทยขณะนี้ โครงการการเดินด้วยกันเพื่อสันติภาพ ซึ่งมี2เหตุการณ์ ที่มีการเตรียมงาน กำลังจะเกิดขึ้น เริ่มจากเดินจากสุดแดนตะวันตกที่แม่สอดไปยังสุดแดนตะวันออกที่มุกดาหาร และ จากสุดแดนใต้ที่เบตงไปยังสุดเหนือที่เชียงของ โดยที่ข้าพเจ้าหวัง ให้ท่านประสบความสำเร็จในวันนี้ ด้วยการที่ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับท่านผ่านการสวดภาวนา พระสันตะปาปาฟรังซิสได้ออกสมณสารฉบับหนึ่ง ชื่อเป็นภาษาลาตินว่า ฟาเดรี ตุตตี ซึ่งหมายความว่า เราทั้งผองพี่น้องกัน เมื่อวันที่ 4 ตุลาที่ผ่านมาอันเป็นวันฉลองนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซี โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะส่งเสริมปณิธานสากลต่อภราดรภาพและมิตรภาพ ทางสังคม ซึ่งเกิดจากการเป็นสมาชิกในครอบครัวของมนุษยชาติของพวกเรา จากการยอมรับว่าเราเป็นพี่น้องกัน เพราะเราล้วนเป็นลูกของพระเจ้า ผู้สร้างผู้ที่อยู่ในนาวาลำเดียวกัน ดังนั้นเราต้องสำนึกว่าในโลกที่ถูกเชื่อมโยงและทำให้เป็นหนึ่งเดียวกัน การอยู่ด้วยกัน การทำกิจกรรมด้วยกัน การรักซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับชีวิตของเรามนุษย์ บรรดาภราดรภาพต้องได้รับการส่งเสริมไม่เพียงจากคำพูดเท่านั้น แต่ต้องมาจากการกระทำที่เราทำด้วยกัน การทำด้วยกันนี้ที่เป็นรูปธรรม จะส่งผลให้เราเป็นพลเมืองที่ดี ของประเทศชาติ ซึ่งจะต้องไม่อยู่ภายใต้การแสวงหาประโยชน์ด้านการเงิน แต่ต้องอยู่ในรูปแบบของการสร้างเสริมผลประโยชน์ส่วนรวม ที่เอาศักดิ์ศรีของมนุษย์เป็นศูนย์กลาง พร้อมกับสร้างงานให้ทุกคน จนทำให้แต่ละคนพัฒนาความสามารถของตนเองได้ พระสันตะปาปาได้เน้นว่าการเข้าถึงโลกที่มีความยุติธรรมมากขึ้น ต้องส่งเสริมสันติภาพ ซึ่งไม่ใช่การก่อให้เกิดสงคราม แต่หากเชื่อมโยงให้เกิดความจริง ความเจริญ ต้องดำเนินการเชิงรุกในการสร้างสันติและการคืนดี โดยต้องมุ่งไปยังความยุติธรรม ผ่านการเสวนาในมิติแห่งการพัฒนาร่วมกัน หรือผ่านการเดินด้วยกัน พระสันตะปาปาได้ประณามการทำสงครามว่าเป็นการปฏิเสธสิทธิมนุษยชนทั้งมวล ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แม้จะมีการอ้างว่าเป็นการสร้างความยุติธรรมก็ตาม เพราะว่าไม่ว่าอาวุธนิวเคลียร์หรือเคมีและชีวภาพ ได้ส่งผลสะท้อนกลับอันเลวร้ายอย่างมหาศาลต่อผู้คนที่บริสุทธิ์ หากมองไปยังความตื่นตระหนกที่จะมีต่อไวรัสโควิด-19 ที่ทำให้คนในทุกทวีปหวาดกลัว พระสันตะปาปาฟรังซิสประกาศว่าเหตุฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขทั่วโลกนี้ ได้ช่วยแสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครจะมีชีวิตได้ในความโดดเดี่ยว และย้ำว่าเวลาแห่ง ความฝันถึงความเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวได้กลายเป็นความจริงแล้ว ในการที่เราทั้งผองพี่น้องกัน พระคุณเจ้าและพี่น้องผู้ทรงเกียรติทั้งหลายข้าพเจ้ามีความสุขมากที่เราได้มาร่วมกัน ในเช้า นี้ภายใต้แนวคิดเรื่องภราดรภาพและสันติ ดังนั้น ดังที่พระสมณสารได้กล่าวถึง ข้าพเจ้าหวังในทุกสิ่งที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างมากล้นและขอให้โครงการเดินด้วยกันนำพาสันติ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในนามของทางศาสนาคริสต์ ขอขอบคุณพระสุธรรม ที่ท่านได้ริเริ่มโครงการดีๆนี้นะและขอความร่วมมือกับพวกเราใน5ศาสนานะพวกเราทางศาสนาคริสต์นะครับพระสังฆราชนะครับท่านสมณทูตนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สุธรรมที่ท่านได้เป็นผู้ที่ริเริ่มและทำให้กิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยในหมู่พี่น้องนะทั้ง5ศาสนาหรือศาสนาอื่นๆนะครับก็ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพระพรให้พระอาจารย์สุธรรมนะได้มีกำลังนะมีพละกำลังที่แข็งแรงเพราะว่าท่านต้องเดินอีกหลายพันกิโลนะครับมาพวกเราทั้ง5ศาสนานะครับแล้วก็พี่น้องข้าราชการทุกท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพระอาจารย์สุธรรมนั้นได้มีความเข้มแข็งและขอให้โครงการนี้บรรลุผลสำเร็จทุกประการเถิด
กราบขอบพระคุณบาทหลวงดร.รังสิพลเปลี่ยนพันธ์มากค่ะลำดับ